OXXI CHANNEL สนับสนุนโดย สายการบินไทยเวียดเจ็ต ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป Hi Oxy News Oxy News Oxy News Hi Oxy News นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัย วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาทีพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางถึงท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช ด้วยเที่ยวบินพิเศษของกรมการขนส่งทหารบก โดยมีนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับ พร้อมรับฟังรายงานสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะได้นั่งรถยกสูงทรานส์ฟอร์เมอร์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ทะเบียนหมายเลข หนึ่ง นหนูขอไข่ สองเก้าสามสี่ กรุงเทพมหานคร เพื่อเดินทางลงพื้นที่เพื่อไปตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัย และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบสิ่งของผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ศูนย์ศิลปาชีพ บ้านเนินธรรมัง ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สนับสนุนข่าวโดย สายการบินไทยเวียดเจ็ต ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดเจ็ตแอร์ ดอท คอม โรงแรมชฎาแอทนคร ในเครือชฎากรุ๊ป สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช